กระดุมเนี่ยเก้าสิบวันมันถึงระยะเก็บเกี่ยวของพี่เนี่ยแปดมีนาเนี่ยพี่ได้ตัดละกระดุมคือหนึ่งเรื่องน้ำพี่หมดห่วงละสองพายุที่จะเข้าเพราะไม่มีละลูกฉันไปหมดละ แล้วปีเนี้ยเขาคาดคะเนของพี่ไว้ว่าสามร้อยพี่ก็บอกบ้าไปแล้วทุเรียนกิโลละสามร้อยมันเป็นไปไม่ได้มันมันไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วสุดท้ายมันก็สามร้อยจริงๆความทุกลูกยกเว้นตำหนิกะท็อปหนอนลาดำที่เขากล้าคว่ำของพี่เพราะว่าของพี่ไม่มีตกไซส์เลยภูเต็มน้ำหนักดีลูกสวยหนามเขียวแล้วพี่ก็เชื่อว่าทุเรียนพี่สามสิบตันเนี่ยมีตำหนิหนอนอาจจะไม่ถึงห้าร้อยโลด้วยซ้ำ ถือว่าแพงมากนะแพงจนเหมือนขึ้นตามราคาทอง <laughs> ขึ้นตามราคาทอง พี่หนูสุราวดีชื่นอารมณ์นะคะจากสวนซิสเตอร์ออร์ชาร์ดค่ะตำบลปะนีตอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดค่ะ สวนซิสเตอร์ออร์ชาร์ดเนี่ยจริงๆแล้วคือสวนชื่นอารมณ์ของคุณพ่อสว่างชื่นอารมณ์ ซึ่งท่านมีสวนอยู่หลายแปลงแล้วทีเนี้ยท่านก็เรียกว่าเป็นมรดกแล้วกันเนาะท่านก็ทำตกทอดเป็นมรดกให้พี่กับพี่อ้วนแล้วก็ดูแลรับผิดชอบเองทั้งหมด พันธุ์กระดุมเนี่ยจริงๆแล้วเมื่อก่อนคุณพ่อพี่ปลูกไว้เยอะแล้วมันก็ยังมีหลงเหลืออยู่ในสวนเนี้ยซึ่งเป็นต้นเก่าแก่อยู่ประมาณสามสิบต้นแล้วพี่ไม่เคยไปทำอะไรกับกระดุมเลยพี่แค่สะสมอาหารสารแพคโคก็ไม่ได้ใช้นะแล้วก็เหมือนประมาณว่ามันออกดอกเองอะโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรทุกคนก็คิดว่าเอ๊ะทำไมกระดุมสวนเราออกเร็วแล้วมันมีขายเร็ว ทั้งๆที่เราไม่ได้ทำสารเหมือนคนอื่นที่เขาทำแล้วพี่ก็เลยไม่ต้องคิดว่าเออหรือพื้นที่เราตรงเนี้ยมันจะเหมาะแก่การปลูกกระดุมและอีกอย่างหนึ่งสาเหตุที่ปลูกกระดุมเพราะว่าหนึ่งอย่างพันธุ์หมอนทองเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบวันแก่ ตัดได้แต่อย่างพันธุ์กระดุมเนี่ยเก้าสิบวันก็ถึงกำหนดระยะเก็บเกี่ยวแล้ว เราก็จะเลี่ยงจากภัยธรรมชาติคือน้ำแห้งน้ำไม่พอฝนฟ้าพอเวลามีลมพายุมาทิ้งเนี่ยทุเรียนทางภาคตะวันออกเนี่ยลูกหล่นเสียหายทั้งๆที่จะได้ขายอยู่แล้วแต่มันไม่ได้ขาย <laughs> เพราะว่ามันหล่นแต่ถ้ากระดุมเนี่ยมันจะหนีสภาวะตรงนี้ได้พี่ก็เลยคิดว่าปลูกกระดุมดีกว่า ทีแรกที่พี่ปลูกเลยเนี่ยมีประมาณสองร้อยห้าสิบต้นถ้าให้ผลผลิตมาจริงๆเต็มที่เลยเนี่ยก็ประมาณห้าปี แล้วก็ตอนหลังพี่มาปลูกอีกประมาณแปดร้อยน่าจะให้ผลผลิตปีหน้า แล้วพี่เชื่อว่าพี่เป็นต้นแบบในการปลูกทุเรียนสามต้นของตำบลปะนีตและของอำเภอเขาสมิงด้วย พี่ไปได้แนวคิดจากทางผู้ใหญ่ที่นับถือเนาะจากที่จันทบุรีข้อดีก็คือจากต้นหนึ่งที่เราเคยไว้ห้าสิบลูกพอมีสามต้นปุ๊บเราก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบลูกต่อหนึ่งโคกแต่ในระหว่างคนอื่นเนี่ยต้นหนึ่งได้แค่ห้าสิบลูกแต่เราได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบลูก แต่ข้อเสียคือการคุมน้ำหรือในการขั้นตอนที่จะทำให้ออกดอกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สามารถทำได้ทั้งสามต้นทั้งทั้งที่อยู่โคกเดียวกันมันก็เลยเป็นปัญหาที่ว่าเราต้องทำการดูแลอย่างใกล้ชิดว่าทำยังไงถึงจะออกทั้งหมดสามต้นในครั้งเดียวและพร้อมๆกันเป็นรุ่นเดียวกัน สมัยก่อนที่แพงสุดๆคือหกสิบบาทคือแพงสุดแล้วแต่พอพี่เริ่มมาปลูกเนี่ยปีแรกที่มันออกผลเนี่ยเราได้กิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบ พอมาอีกปีนึงหนึ่งร้อยเก้าสิบโหหนึ่งร้อยเก้าสิบนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะของกระดุมพออีกปีนึงเขาบอกเขาเริ่มเหมากันแล้วนะพี่สองร้อยห้าสิบ ฮะสองร้อยห้าสิบเลยเหรอแต่จริงๆแล้วพี่คิดว่าสองร้อยฉันก็โอเคแล้วนะ สรุปแล้วปีนั้นพี่ตัดได้เฉลี่ยรวมแล้วที่เขาคว่ำหนามพี่อ่ะสองร้อยหกสิบห้าถือว่าแพงมากนะแล้วปีเนี้ยเขาคาดคะเนของพี่ไว้ว่าสามร้อย พี่ก็บอกบ้าไปแล้วทุเรียนกิโลละสามร้อยมันเป็นไปไม่ได้มันมันไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วสุดท้ายมันก็สามร้อยจริงๆ แล้ววันนี้พี่ก็ตัด ก็ราคาคว่ำหนามสามร้อย ที่เขากล้าคว่ำของพี่เพราะว่าเขามามองแล้วของพี่ไม่มีตกไซส์เลย ของพี่ภูเต็มน้ำหนักดีลูกสวยหนามเขียว เรียกว่าคนตัดก็สบายใจคนขายก็สบายใจคัดแค่ตำหนิหนอนออกอย่างเดียวแล้วพี่ก็เชื่อว่าตำหนิหนอนออกเนี่ยทุเรียนพี่สามสิบตันเนี่ยมีตำหนิหนอนอาจจะไม่ถึงห้าร้อยโลด้วยซ้ำเพราะว่าจากที่เราเดินเดินดูกันมาเนาะคือน้อยอะที่ที่จะเจอเพราะมันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาตั้งแต่แรกเนาะ คือพี่ตั้งใจไว้ต้นละประมาณสี่สิบลูกสี่สิบลูกก็สามต้นก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบลูกลูกหนึ่งเท่าที่พี่ตัดแล้วไปลองชั่งดูแล้วเนี่ยประมาณสามโลถึงสี่โลก็น่าจะได้ต้นหนึ่งประมาณสี่ร้อยโลคือขั้นต่ำ แล้วก็คูณราคาไปสามร้อยบาท เอาจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากค่ะถ้าเราทำตั้งแต่ต้นมันดีอ่ะนับหนึ่งแล้วมันดีแล้วอ่ะสองสามสี่ห้ามันก็จะเดินง่ายแต่ถ้าหนึ่งมันยังไม่มั่นคงกว่าจะไปสองกว่าจะไปสามกว่าจะไปสี่กว่าจะไปห้าเนี่ย มันต้องสั่นคลอนอยู่ตลอดเวลาเนาะพี่คิดว่าทำหนึ่งให้ดีที่สุดก่อนแล้วสองสามสี่ห้าจะตามมาเอง ตาคูณเนี่ยเขาจะมีช่องของเขาก็คือแพลนท์โพรตาคูนที่ออกอากาศทุกวันเสาร์ตอนหนึ่งทุ่มเขาก็จะรวมข้อมูลต่างๆที่ชาวสวนทุกคนเนี่ย ต้องรู้และนำมาปรับใช้ให้ได้ในสวนของตัวเองพี่ก็เป็นคนที่สนใจดูในเรื่องพวกนี้ แล้วเหมือนเราก็เอามาปรับใช้ในสวนของเรา ตาคูณที่เขาดูแลสวนพี่มาตลอดหลายปีเนี่ยเราสังเกตได้เลยว่าทำไมทุเรียนสวนชื่นอารมณ์ของพ่อแล้วก็สวนซิสเตอร์ออร์ชาร์ดของพี่ถึงได้มีลูกในทุกๆแปลงที่เรารับผิดชอบแต่ในสวนอื่นอาจจะมีบ้างไม่มีบ้างเพราะปีนี้สภาพอากาศมันสวิงความชื้นสัมผัสมันต่ำอากาศตอนกลางวันมันสูงมันก็เลยทำให้ดอกเนี่ยเหมือนกำลังจะออกมาแล้วแทนที่มันจะออกมาเป็นแถวเลยเนี่ยมันไม่ออกมันกลับฟอแล้วก็ตั้งตาดอกมาใหม่แล้วก็ฝ่ออีกแต่ของพี่ออกหมดเลยทุกแปลงและพร้อมกันมีเต็มที่ก็คือแค่สองรุ่นถามทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เป็นเพราะว่าเราศึกษาข้อมูลพวกนี้จากน้องๆของบริษัทตาคูณว่าอ่าปีนี้นะพี่สภาพอากาศเนี่ยมันจะสวิงแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะในการให้น้ำเนี่ยเราจะให้เหมือนทุกปีไม่ได้เราต้องให้ในลักษณะแบบนี้การใช้สารแพคโคบิวทาโซนเนี่ยต้องเป็นช่วงไหนสมควรที่จะใช้ฝนจะแล้งจะชุกช่วงไหนเพราะสารแพคโคเนี่ยมันก็มีระยะเวลาการทำงานของมันเหมือนกันพอเรารู้ตรงนี้เราจับจุดตรงนี้ได้เราก็ได้ทำตามขั้นตอนนะเนาะที่เขาแนะนำด้วยและจากที่เราสังเกตในต้นไม้ของเราด้วยว่าอ่าโอเคมันมันได้แล้วเราทำผลมันก็ออกมาอย่างที่ที่เห็นเนี่ยค่ะ พี่กับตาคูณจะวิเคราะห์สภาพอากาศตั้งแต่ตอนตัดลูกเสร็จโดยรวมๆของทั้งปีและในทุกเดือน เราจะดูว่าเอาปีเนี้ยเขาบอกฝนจะน้อยอ่าแล้วเนี่ยแล้วมันก็น้อยจริงๆตามที่เขาบอกอ่ามันจะเกิดสภาวะนี้นะพี่ดอกแดงแล้วดอกจะฟอเราก็เตรียมตัวไว้ล่วงหน้าเป็นเดือนๆอยู่แล้วว่าเราต้องทำยังไงแต่ในระหว่างที่ทุกคนแบบเฮ้ยปีนี้เดี๋ยวยังไงมันก็มาได้อยู่ละทุเรียนเจอสารบังคับยังไงก็ออกแต่จริงๆแล้วถ้าให้ลองไปถามทุกสวนดูสภาพปีนี้มีแต่คนบ่นนะคะว่าทำไมทุเรียนถึงไม่ออกแต่สวนพี่นี่สบายๆเพราะว่าเหมือนเราดูแลมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราต้องทำยังไงเรารู้มาตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราต้องทำยังไงในการทำใบเนี่ยส่วนใหญ่ทุเรียนเขาจะทำกันสองใบแล้วก็พ่นสารแพคโคเพื่อให้ทันราคาแต่เชื่อไหมว่าอาจจะมีพี่สวนเดียวหรือเปล่าที่ทำทุเรียนสามใบอ่อนมาตลอดทุกปีแต่สามใบอ่อนเนี่ยสามารถตัดพร้อมทุเรียนที่ทำสองใบอ่อนได้พี่ก็เลยคิดว่าแล้วฉันจะไปทำสองใบอ่อนทำไมในเมื่อทำสองใบอ่อนแล้วมันต้องไปหมดค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นในการกดใบไม่ให้ใบมันแตกแต่ถ้าเป็นสามใบอ่อนปุ๊บมันสามารถ แบบธรรมชาติได้เลยอะเราไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายตรงนั้นเพิ่มแล้วน้องเนี่ยเขาก็จะเข้ามาดูตลอดว่าเฮ้ยพี่ได้อีกใบหนึ่งนะ เดี๋ยวรออีกใบหนึ่งดีกว่าแล้วสภาพการทำสารของแต่ในทุกพื้นที่เนี่ยเขาจะวิเคราะห์มาแล้วจากกลุ่มของเขาจากผู้บริหารแล้วก็ทุกๆภาคส่วนทั้งนักวิชาการทั้งอะไรของเขาว่า สภาพอากาศปีนี้จะเป็นยังไงเราต้องทำยังไง การให้น้ำพี่ก็ยอมรับว่าในปีนี้สวนของพี่ที่ได้มาในทุกๆแปลงน่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่พี่เดินตามตาคูณถามว่าผลิตภัณฑ์ดีๆหาได้ง่ายไหมหาได้ง่ายนะแต่บริการหลังการขายของผลิตภัณฑ์นั้นๆที่มาช่วยเราดูและที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเนี่ยหายากพี่ก็เพิ่งเจอบริษัทตาคูณนี่แหละที่เป็นบริษัทเดียวที่มาตามดูผลงานในทุกๆช็อตของพี่ตั้งแต่ทำใบ ฟื้นต้นใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สาม การกำจัด เชื้อราทางดินแล้วก็ทางใบ แล้วอาจจะเป็นวิธีที่ไม่ได้เหมือนที่คนอื่นเขาทำกัน แต่มันก็เป็นเคล็ดลับของบริษัทเขาซึ่งอันนี้ถ้าอยากรู้จริงๆก็ต้องติดตามตาคูณแล้วลองเดินตามดูเหมือนเราคบกันแล้วเราก็มีแต่คูณขึ้นคูณขึ้นคูณขึ้นมันก็เลยทำให้มีความสำเร็จมาจนทุกวันนี้